สวัสดี สวัสดีกันทุกผู้ทุกคน ที่รับเบิ่งรับชมทั้งหลายทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทุกผู้ทุกคน อันนี้ก็มาเปิดกล้องอยู่ที่ในบริเวณวัดนี่ละ บริเวณวัดคือเก่า มื้อนี้ก็สิได้มาเอาขุดดินเนาะ ขุดดิน ขนดิน เอามาใส่หม่องที่ลุ่ม ที่มันต่ำ ที่มันต่ำ น้ำมันขัง น้ำมันขัง เลยจำเป็นต้องเอาดินมาใส่ กองดิน กองดินก็อยู่พุ้น นี่เอามาถมมาใส่นี่ ใส่ไปพุ้นนำ หมดละแถวนี่ ไปขนนำกัน ขนดินก่อน ด้วยรถคันงาม รถ 10 ล้อคันงาม <laughs> รถ 10 ล้อคันงาม ขอโทษขออภัยเด้อเนาะ บ่มีผู้จับกล้องให้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ช่วงนี้ โอ้ย รถเพิ่นเข้ามาบ่ถึง รถขนเข้ามาบ่ถึง เพราะได้ปลูกต้นไม้ไว้หลายนี่ ปลูกต้นไม้ไว้ รถเข้ามาบ่ได้ จำเป็นต้องเอารถเข็นนี่ละ เอารถเข็นรถไสนี่ละ เข็นเอาไสเอา คันบ่ซั้นมันก็ไปบ่ได้ มันเอาไปไว้ ไปใส่หม่องที่มันลุ่มมันต่ำ มันต่ำน้ำมันขัง เวลาหน้าฝนมาก็ย่างบ่ม่วน ย่างบ่ม่วนก็เลยจำเป็นก็ต้องเอาดินใส่ กองดิน ทางพุ้นก็เพิ่นดันออกแน่แล้วล่ะ ทางพุ้นยังอยู่จักกอง ห้ากองบ่ ยังห้ากองนี่ ยังห้ากองหม่องนี้ อ่ะ ตั้งกล้องก่อนเนาะ สิได้บ่เนาะกล้องน่ะ ย้านแต่สิลมพัดล้มอยู่ดอกนี่ อย่าทันล้มเด้อกล้องเด้อ ลมก็อย่าทันพัดเด้อ เห็นบ่ บ่มีผู้จับกล้องให้ก็ขอโทษขออภัย เห็นอยู่ดอกเนาะ นี่ ย้านกล้องมันล้มนำหยังนำ มันล้มช่วงนี้ มาเอาดินเข้ารถก่อน ดินขึ้นรถก่อน แมคโคร <laughs> แมคโคร รถแมคโครคันใหญ่ ดินเข้าก่อน ไป เล่นๆ ไป เมื่อยก็เซา มีแฮงก็เข็นต่อ เวลามันเมื่อยเฮาก็พัก บ่มีไผบังคับนะ บังคับโตเจ้าของ เอาโตเจ้าของเป็นนาย <laughs> นี่ละ วัดอยู่วาก็ต้องเฮ็ด ต้องสร้าง ต้องทำละ มันใดมันแนมไปบนนี่ พอเฮ็ดได้ก็เฮ็ด มันใดมันเฮ็ดได้ เฮ็ดบ่ได้ก็ปล่อยไว้ ผู้เพิ่นมีแฮงเฮ็ด ผู้หนุ่มๆ เพิ่นมีกำลังเฮ็ด ผู้หนุ่มๆ เพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นคือกันละ ซอยกันเฮ็ด ขนไปได้หลายคันรถเลยละ ช่วงก่อนบ่ได้ถ่ายเนาะ บ่ได้อัปเดต รถคันก่อนๆ ก็ไปได้สามสี่คันละ สามสี่เที่ยว บ่แม่นคันดอกเนาะ สามสี่เที่ยว บ่ได้ถ่าย บ่ได้อัปเดตเบิ่ง ให้เบิ่ง ก่อนๆ เฮ็ดตามกำลัง กำลังมีน้อย เฮ็ดไปตามน้อยไป ค่อยเป็นค่อยไปจังซี่ละ ธรรมดา โอ้ย หญ้าหวายนี่ หญ้าหวายขาวนี่ ขึ้นดีคักละเพิ่นนี่ ขาดเพียงใดเพียงข้อ เพียงใดเพียงหนึ่งขึ้นหมด ทำลายยากเพิ่นนี่ หญ้านี่ อย่างสมัยเดี๋ยวนี้รถไถใหญ่นำ ไถไฮ่ไถนาขาด แฮงแต่ขึ้น ขาดเป็นท่อนเป็นท่อน ขึ้นหลายบัด โอ้ ไก่ขันหยัง ขันบ่มาซอยเข็นดินแน่ไก่เอ้ย มาขันม่วนแท้ นี่มาคอยเข็นดิน ขนดินมา <laughs> เสียงไก่ขันไก่แจ้ ไก่แจ้สองสามโต ขนดินไข่ ตามกำลังเฮาเฮ็ดได้ เฮ็ดเร็วคือเพิ่นก็บ่ได้ดอก อายุมาปานนี้แล้ว ค่อยเป็นค่อยไป ขอฝากช่องนำแน่เด้อ ช่องน้อยๆ นำแน่ กดไลค์กดแชร์นำแน่ กดติดตามให้นำแน่เด้อ ผู้เบิ่งผู้ชมทั้งหลาย ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ที่รับเบิ่งรับชม ขอฝากเนื้อฝากตัวแน่ ตัวนี้นะ คั่นไว้หม่อง ดินมันไหลลงหม่องนี้ได้ เอาตัวก้อนๆ มาขังไว้ คั่นไว้ ใส่หลายก็บ่ได้ ย้านรถระเบิด ยางระเบิด ยางมันระเบิด ใส่หลายก็ได้ ใส่เต็มนี่ก็เสียวคือกัน ล้อแฮงน้อยนำ ล้อน้อยๆ ส่ำล้อจักรยาน ย้านมันระเบิด อ่ะ ใส่ส่ำนี่ละ โอเคนี่ บ่ต้องใส่หลาย ใส่หลายยาง ย้านยางมันระเบิดมันรั่ว อ่ะ เข็นไปนำกัน ไป อ่ะ โอ้ ชนต้นไม้ ชนต้นไม้ อึ๊บ ชนต้นไม้แล้ว ไป ดัน ดัน ไป ดัน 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 อึ๊บ อ่ะ ใส่หม่องนี้ก่อน ลง อึ๊บ ปึ๊บ ลงนี่ละ แล้ว ฮอดแล้ว มันก็บ่ไกล ระยะบ่ไกลดอก 10 กว่าเมตรนี่ละ 10 หรือว่า 20 เมตรนี่ละ จากหม่องกองมานี่ มันก็บ่ไกลปานใด สะลงมา เห็นบ่ นั่นนี่กล้องล่มหั่นละ บ่มีผู้จับกล้อง เฮ็ดผู้เดียว ถ่ายผู้เดียว เฮ็ดผู้เดียวเนาะ เฮ็ดจั่งใด ขอโทษขออภัย ตั้งกล้องแน่ ยังแน่ โอ้ โคโลเคเลนี่ ทุบยังเปียกๆ สิแล้วมันแตก คันมันแห้งแล้วทุบยาก ช่วงมันเปียกจั่งซี้ละ ดินยังซุ่มอยู่ ทุบแตก คันดินแห้งแล้วก็ยาก ทุบยาก ถอยรถอีกหน่อยหนึ่ง เอามือไป เอาอันขึ้น โอ้ บ่ไหว บ่ไหว หนัก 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 บ่ไหวแล้ว บ่ไหวแล้ว จั่งซี้ละแฮงคนหนุ่ม แฮงคนหนุ่ม บ่คือแฮงผู้เฒ่า แฮงคนหนุ่ม ยกบ่ไหว รถ 10 ล้อดำ <laughs> รถ 10 ล้อดำ รถ 10 ล้อดำ เห็นบ่เนาะ ภาพเนาะ สะก่อน ขุดมานำ สะไปนำเรื่อย ให้เวลาพักกำลังอยู่นี่ละ พักแฮง ใช้เวลาพักแฮง พักเอากำลัง เต็มแล้ว บ่ยากดอกบัด เอาสายน้ำมาหด หดให้มันเปียกมันซุ่ม มันก็สิแน่นเองดอกบัดนี้ ย่างกลับไปกลับมาเหยียบซุมื้อแน่ ยังแน่ก็นั่น เอาน้ำมาหด น้ำมาฉีดใส่หด มันนี่รถหนึ่ง รถหนึ่งก่อนบัดนี้ ย่านมันดันเข้าไปพุ้นบ่ได้ ย่านดันเข้าทางพุ้นบ่ได้ เอามานี่รถหนึ่งก่อน ใส่ไล่มาแต่พุ้นบัดนี้ ไล่ลงมาพี้ ไล่ลงมา ไล่ลงมา ใส่มาแต่พุ้น นี่ใส่มานี่ก่อนคันหนึ่ง เที่ยวหนึ่ง เที่ยวหนึ่งไล่มาแต่พุ้นบัดนี้ ไล่ลงมาพี้ นี่ หอบคือกันตั๊ว <laughs> คนหนุ่มฮู้จักหอบคือกันตั๊ว คนหนุ่ม คนหนุ่ม คนหนุ่มแฮงหลาย หอบคือกัน เป็นหยังดอกเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อ เว้าเล่นเว้าหัวแหน่หยังแหน่ซะละ เว้าเล่นเว้าหัวแหน่หยังแหน่ ขอโทษขออภัยนำผู้เบิ่งผู้ชม ผู้รับเบิ่งรับชมทั้งหลาย ก็ขอโทษขออภัย เว้าบ่อนใดมันผิดพลาดไปเนาะ ผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ แค่นี้ก่อนเนาะ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน จบคลิปอยู่หม่องนี้ละนี่ หม่องสระดินนี่ละ จบคลิปอยู่นี่ละ หม่องสระดินนี่เนาะ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ก็อยู่ให้ดี อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแรงแกง ร่างกายแข็งแรง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ อยู่ดีมีสุข อยู่เย็นเป็นสุข ไปไสมาไสก็ให้ตลอดปลอดภัยกันทุกผู้ทุกคน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทุกผู้ทุกคนที่รับเบิ่งรับชม ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงกันทุกผู้ทุกคน ก็สบายดี ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน สบายดี